สวัสดีครับ พบกับสุดเด็ด เจ็ด อันดับอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับ อี พี นี้มาด้วยเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับตัวเลขครับ ไม่ใช่หวยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องเงินนะครับ แต่เป็นเรื่องของ password นั่นเองนะครับ เพราะโลกทุกวันนี้นะครับ เราใช้คอมพิวเตอร์ใช้มือถือต้องกดเงินจาก เอ ที เอ็ม แล้วก็ใช้อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยมากมายเลย และสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการที่ใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับ ก็คือต้องมีรหัสผ่านหรือ password นั่นเอง สำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับ ได้มาจากเว็บไซต์ นอตพาส ดอท คอม นะฮะ ซึ่งเขาได้รวบรวมข้อมูลนะครับ ในเรื่องของ password จากผู้ใช้งานเนี่ยมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคนนะครับ ว่าอีตัวเลขต่างๆ ตัวหนังสือต่างๆที่มาประกอบกันเนี่ยจากจำนวนผู้ใช้งาน สองร้อย กว่าล้านคนเนี่ยนะเขาใช้ตัวเลขตัวหนังสืออะไรมาประกอบกันเป็น password บ้าง ซึ่งมันก็มีทั้งที่เดายากนะครับ แล้วก็จนถึงเดาง่ายที่สุด และเขารวบรวมไปแล้ว แล้วเราก็นำมาจัดอันดับครับ โดยที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น password ที่ค่อนข้างจะ มีความซับซ้อนเดายากนะครับ ส่วนอีก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันเป็น password ที่เดาได้ง่ายมาก ซึ่งคุณรู้และโลกก็รู้ และนั่นก็เป็นที่มาที่ไปของวันนี้ครับ เราจะมาจัดสุดเด็ด เจ็ด อันดับ เจ็ด อันดับ password ที่คุณรู้และโลกก็รู้ครับ เริ่มกันที่อันดับที่ เจ็ด ก่อนเลยนะครับ สุดยอด password ที่เดาง่ายมากๆเลยนะครับ ในอันดับที่ เจ็ด ของโลกนะครับ นั่นคือ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับ เลข หก ตัวนะครับ เป็น password ที่คิดว่าในชีวิตเราครั้งหนึ่งน่าจะต้องเคยใช้ password ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวเราเองเนี่ย เมื่อสักประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ที่โลกเริ่มมีอินเทอร์เน็ตมีคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ เราก็ตั้ง password กันง่ายๆแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเลขที่อยู่บนแป้นคีย์บอร์ด อยู่บนเครื่องคิดเลข อยู่บนโทรศัพท์ที่มันกดง่ายที่สุด ใกล้มือมากที่สุดแล้วนะครับ และจากการสำรวจนะครับ ไอ้ password หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เนี่ย มีผู้ใช้งานมากถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับ โดยที่เขาคำนวณเวลาให้ด้วยนะฮะว่าถ้าคนจะเดาหรือคนจะแบบว่าแฮ็กเข้าไปเนี่ยใช้เวลาเพียงไม่ถึง หนึ่ง วินาทีนะฮะ ก็ได้ password นี้แล้ว มากันที่อันดับที่ หก เลยนะครับ password อันดับที่ หก ที่คุณรู้และโลกก็รู้นะครับ คือเลข หนึ่ง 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 ไม่ใช่ลอตเตอรี่นะฮะ แต่นี่เป็นอันดับที่ หก ครับของ password และจากการสำรวจนะฮะ ก็พบว่า password ตัวนี้มีการใช้งานนะฮะ โดยผู้ใช้งานถึง สองแสนสามหมื่นห้าร้อยเจ็ด คนเลยทีเดียว และเหมือนเดิมครับ ก็คือใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง วินาทีนะฮะ ก็สามารถแฮ็กหรือเดาได้แล้วว่า password อะไร มาที่อันดับที่ห้าของ password ที่คุณรู้และโลกก็รู้ด้วยนะครับ ในอันดับที่ห้านี้มันคือหมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ คือเลขนี้มีคนใช้มากถึง สามแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คนครับ แล้วก็ใช้เวลาในการที่จะเข้าไปเอาข้อมูลหรือเข้าไปดึง เข้าไปแฮกอะไรต่างๆเนี่ยเพียงไม่ถึงหนึ่งวินาทีครับ เหตุผลนะฮะ ขอเดาครับ เพราะว่ามันเป็นเลขที่อยู่บนคีย์บอร์ด อยู่บนเครื่องคิดเลข อยู่บนหน้าจออะไรต่างๆ ที่มันคีย์ง่าย กดง่ายนั่นเองครับ หรือเรียกง่ายว่าขี้เกียจคิดแล้วอะครับ มันก็คือหมายเลขนี้แหละ แล้วก็คงจะเดาไว้นิดนึงด้วยครับว่าถ้านับไปถึงเก้าคนอาจจะจำได้ หรือคนอาจจะเดาถูกนะครับ ก็เลยจบที่เลขแปดนะครับ ก็ตลกดีครับ มาสู่อันดับที่สี่ครับ ของ password ที่คุณรู้คุณคิดและโลกเขาก็รู้ด้วยนะครับ อันดับที่สี่ได้แก่เป็นตัวอักษรครับคำว่า P A S S W O R D password นั่นเองครับ แสนจะง่ายดายเหลือเกินนะครับ อันนี้นะครับมีคนใช้งานถึง สามแสนหกหมื่นสี่ร้อยหกสิบเจ็ด คนนะครับ และเหตุผลนะฮะที่ใช้คำนี้เนี่ยมีคนบอกมาว่านะครับ คุณครูเขาฮะเป็นคนที่บอกให้ใช้ password เป็น password ครับ เพราะว่าครูจะได้รู้ password ของเด็กแล้วก็ไปใช้ต่อได้นั่นเองนะครับ ไปที่อันดับต่อไปเลยนะครับ อันดับที่สามครับ password ที่แสนจะง่ายที่คุณรู้และโลกก็รู้นะฮะ เป็นตัวอักษรผสมตัวเลขครับคราวนี้ นั่นคือคำว่า picture หนึ่ง นะครับ P I C T U R E แล้วก็เลขหนึ่ง อันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าชาติไหนประเทศไหนในโลกนี้นะครับเป็นคนคิดขึ้นมา แต่คิดว่าเมืองไทยน่าจะหาได้ยากครับ มีคนใช้งานถึง สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบสอง คนเลยทีเดียวนะครับ แต่หมายเหตุนิดนึงนะฮะ อันดับสามเนี้ย password เนี้ยใช้เวลาในการเดานานนะครับ เพราะว่าเขาเก็บสถิติมานะฮะว่าต้องใช้เวลาถึง สาม ชั่วโมงทีเดียวในการที่จะเดาหรือแฮ็กเข้าไปใน password ตัวนี้นะครับ เอาละครับ เรามาสู่สุดเด็ด เจ็ด อันดับนะครับของ password ที่คุณรู้และโลกก็รู้นะครับ อันดับที่สองได้แก่ password ที่เป็นตัวเลขนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะฮะ อันนี้มีคนใช้มากถึง เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า คนครับ และใช้เวลาในการที่จะ crack หรือแฮ็กเข้าไปเนี่ยเพียงไม่เกิน หนึ่ง วินาทีนะครับ อันนี้ก็น่าจะพัฒนามาจากตัวในอันดับที่แล้วนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นั่นเอง เติมเลขเก้าไปอีกตัวหนึ่งที่คิดว่ามันง่ายสำหรับเรานะครับ แล้วก็คิดว่าคนอื่นอาจจะเดาไม่ถูกก็ได้นะครับ ก็สนุกดีครับ password ตัวนี้ เรามาถึงอันดับที่หนึ่งของสุดเด็ดเจ็ดอันดับ password ที่คุณรู้และโลกก็รู้ด้วยนะครับ อันดับที่หนึ่งนี้เป็นตัวเลขทั้งหมดเช่นกันนะครับ อันดับที่หนึ่งขึ้นจากอันดับสองเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ นั่นคือหมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นั่นเองครับ ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นอันดับหนึ่งของ password ที่โคตรจำง่ายที่สุดในโลกนั่นเองครับ จากการสำรวจนะครับในอันดับที่หนึ่งนี้ที่เป็น password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะฮะ มีคนใช้งานสูงถึง สองล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบห้า คนเลยทีเดียวนะครับทำไมถึงเยอะขนาดนี้ อันนี้ก็เดานะฮะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแอปพลิเคชันเดี๋ยวนี้เนี่ยเขานิยมกันเลขที่เป็นเลขจำนวนหกหลัก หก ตัว แล้วพอดีว่าไอ้เจ้าเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยมันอยู่บนคีย์บอร์ดนะครับ สองแถวพอดีเลย เพราะฉะนั้นก็คือกดง่ายๆครับ ใช้นิ้วเดียวก็กดได้นะฮะ มันก็เลยเป็นจุดอ่อนของตัวเองนะครับ ที่ไม่ใช่จุดแข็งใดๆในการที่จะเป็น password ที่เหมาะสมนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับทั้ง เจ็ด อันดับ password นะครับที่เดาง่ายที่สุด แล้วก็ถ้าคุณคิดเลขแบบนี้ขึ้นมาได้นะฮะคุณต้องรีบเปลี่ยนโดยทันทีเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น password ที่อันตรายและไม่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเป็นรหัสที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินนะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ ที เอ็ม เอยหรือว่ารหัสบัตรเครดิต หรือรหัสที่เข้าไปชำระเงินต่างๆนะครับที่อยู่บนเว็บไซต์หรือบนแอปพลิเคชันนะฮะมันอันตรายมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็มีการแนะนำมาจากหลายๆคนนะฮะจากหลายๆผู้เชี่ยวชาญนะฮะว่าในการที่จะคิด password นะครับควรจะมีอะไรที่มากกว่าตัวเลข และมีตัวหนังสือประกอบ มีตัวอักษรพิเศษประกอบอยู่ในนั้นด้วยนะครับเพื่อให้เกิดการคาดเดาได้ยาก เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่การคาดเดาของคนอย่างเดียวนะฮะ พวกแฮกเกอร์ต่างๆนะครับพวกที่ถนัดในการปลอมแปลงอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีโปรแกรมในการที่จะคำนวณแล้วก็คาดเดา password ของเราได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ password และจากข้อมูลนะครับในเว็บไซต์ notpass dot com เนี่ยนะฮะจริงๆอ่ะเขามีทำถึง สองร้อย อันดับเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี password หลาย ๆ ตัวที่ดูไปดูมาก็ตลกดีเหมือนกัน แล้วก็คิดว่ามันก็ไม่แปลกนะฮะที่คนจะคิดคำเหล่านี้ขึ้นมาเป็น password ไม่ว่าจะเป็นคำว่า I love you อย่างเงี้ย A B C หนึ่ง สอง สาม หรืออะไรต่างๆแบบนี้ฮะเออมันเป็นรหัสที่ไม่ปลอดภัยนะครับ ขอเน้นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าข้อมูลเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับผู้ชมช่องแสนดีมีสุข Channel ของเรานะครับ แล้วก็ผู้ชมรายการสุดเด็ดเจ็ดอันดับด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ แสนดีมีสุข Channel นะครับ พบกันใหม่กับสุดเด็ดเจ็ดอันดับใน อี พี ต่อไปครับ วันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ